รถไฟขบวนพิเศษบรรทุกทหารเดินทางกลับจากพลูตาหลวง วันนี้พาทุกคนมารับชมขบวน เก้าเจ็ดสอง แล้วก็ เก้าแปดสอง นะฮะ เดินทางมาจากพลูตาหลวง แล้วก็มีขบวนสินค้า ขบวนโดยสาร ขบวนรถชำรุดที่วิ่งผ่าน ไหนจะมีรถโดยสาร สามหกแปด จากฉะเชิงเทราด้วย วันนี้ก็มาพบกับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อย เจอกันได้ รับชมกันได้
เราอยู่ที่จุดตัดถนนพระรามหกนะฮะ มีขบวนสองขบวนจอดอยู่ตรงโน้นครับ เป็นรถจักรฮิตาชิทำขบวน เก้าเจ็ดสอง นะครับ เดินทางมาจากพลูตาหลวงส่งทหาร ส่วนข้างๆนั้นเป็นขบวนสองเจ็ดแปด อ้าวอ้าวอ้าว มาคู่กันเลยนะฮะ เอาออกพร้อมกันเลยครับ ออกพร้อมกันเลย ขบวนสองเจ็ดแปดแล้วก็ เก้าเจ็ดสอง โอ้โห ไม่เคยเห็นแบบนี้ครับ ออกพร้อมกัน แยกนี้ครับ แยกนี้ออกพร้อมกันเลย โน่นครับ คนละฝั่ง แยกกันเลยครับ แยกกันเลย โอ้โห เอ้ย สี่ห้าศูนย์เก้าครับ เป็นรถจัดเฉพาะนะครับ เดินทางจากพลูตาหลวงส่งทหารเรือผลัดสอง ผ่านมาแล้วครับ ตอนนี้เดินรถมาเพื่อ กลับ เข้าไปที่กรุงเทพนะครับ กลับตู้ด้วย ฮิตาชิ สี่ห้าศูนย์เก้า รถ พ่วงขบวนแล้วนะฮะสำหรับ ขบวนรถจัดเฉพาะที่เก้าเจ็ดสองเดินทางกลับมาจาก พลูตาหลวงไปส่งทหารเรือผลัดสอง อันนี้มาถึงประมาณตีสองตีสามเลยนะครับถึงบางซื่อแล้วก็ออกไป ขณะนี้ก็จะมี ขบวนสามศูนย์สี่จากลพบุรีมาจอดรอ จะเห็นขบวนสามศูนย์สี่นะครับอยู่ข้างหลัง น่าจะเข้าจอดหลังจากขบวนเก้าเจ็ดสองวิ่งออกนะฮะ ก็สองขบวน รอเวลา เสียงเครื่องกั้นดังขึ้นแล้วครับ น่าจะมีรถพอชำรุดมาด้วยนะฮะ โอ้ยตีคู่กันมาเลย เอาให้รถโดยสารไปก่อนนะครับ โอ้โห รถพอชำรุดนะฮะนำส่ง กรุงเทพนำส่งบางซื่อกรุงเทพอภิวัฒน์นะ แอล ดี แอล ดี โอ้ <laughs> ที่ไหน รถชำรุดก็ รอทาง จุดตัดแยกอุภัยเจตดุสิตนะฮะ ส่วนขบวนเก้าเจ็ดสองนี่ก็รอเข้าเหมือนกัน ต้องรอให้รถโดยสารพ้นทางก่อนนะฮะ แบ่งกันไป เสียงเครื่องกั้นจุดตัด ถนนศรีอยุธยาดังขึ้นนี่พร้อมแล้วนะครับสำหรับขบวนนี้ ส่วนรถพอชำรุดนั้นไปแล้วครับ ไฟเขียวได้ก็ไปเลย เครื่องกั้นยังไม่ลงฮะดังเฉยๆ โน่นนะเครื่องกั้น รถจอดขวางเต็มเลย ยังลงไม่ได้ เครื่องกั้นลงได้หมดแล้วนะฮะ รถผ่านจุดตัดไปแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ชุมชนบุญร่มไทร อยู่ใกล้ๆกับจุดตัดถนนพระรามหก ขบวนที่กำลังมานั้นเป็น ขบวนโดยสารที่สอง เอ่อสามหกแปดนะฮะไม่ใช่สอง สามหกแปดเดินทางมาจากชุมทางฉะเชิงเทรา เห็นต้นไม้ใบหญ้าสีเขียวนะฮะได้น้ำได้ฝนมา ก็จะดูชุ่มฉ่ำหน่อย ได้หัวรถจากอันสตอม สี่สองสองศูนย์ ส่งผู้โดยสารที่ อุรุพงษ์นะครับ ตอนนี้ก็รอเสียง สัญญาณเครื่องกั้น ยังไม่ลงจุดตัดถนนพระรามหก เครื่องกั้น เสียงดังขึ้นแล้ว ส่งสัญญาณบอกว่าจะมีรถไฟผ่านนะลงแล้วครับฝั่งโน้น เร่งรีบนะครับมันเป็นสัญญาณเร่งรีบนะครับไม่ได้บอกว่าให้เตรียมตัวหยุด ลงไปข้างเหลือข้างนะ ฝั่งที่อยู่อีกข้างหนึ่งเห็นข้างนี้ยังไปก็ขอฝ่าไปก่อนแล้วครับ ฝ่ากันไปครับจักรยานด้วย มอเตอร์ไซค์ด้วย จัดกันไป ส่วนฝั่งนี้เครื่องกั้นยังไม่ลง ก็ยังวิ่งกันอยู่ ฝั่งนี้ก็น่าจะลงด้วยนะฮะ ฝั่งนี้ สัญญาณดังขึ้นแล้ว ยังไม่ลง ฝั่งนี้นิ่งแล้วครับ ไม่มีใครฝ่า อ้าวลงข้างนี้ลงแล้วเรียบร้อย เสียงหวีดมาแล้ว อัลสตอมสี่สี่เออสี่สองสองศูนย์ เข้าสู่ ชุมชนโค้งรถไฟยมราช ขบวนสินค้าสองหนึ่งสองหกได้หัวรถจาก คิว เอส วาย ทำขบวน กำลังผ่านพญาไทมา มาแล้วนะครับ คิว เอส วาย ห้าสองสองสี่ เครื่องกั้นลงแล้วนะ ข้างหลังนะเห็นแสงไฟนี่เป็นขบวนเก้าแปดสอง ตู้คอนเทนเนอร์ไม่ยาว ผ่านจุดตัดพระรามหก ตอนนี้ก็รอขบวน เก้าแปดสอง ที่นี่ชุมชนบุญร่มไทรนะ ก็ ชาวบงชาวบ้านที่เคยอยู่แถวนี้นะก็ย้ายหนีกันออกหมดแล้ว ตอนนี้รฟทก็ล้อมรั้วล้อมอะไรแล้วเหลือเหลือนิดหน่อยที่อยู่ ขบวนเก้าแปดสองเป็นรถที่ไปส่งทหารเรือผลัดสอง ที่พลูตาหลวง ตอนนี้กำลังเดินทางกลับ โน่นแสงแสงไฟมาแต่ไกลโน่นแล้ว กำลัง ผ่านพญาไทมา ได้เป็นหัวรถจาก จี อี เอ ทำขบวนนะ มาแล้วนะ ขบวนนี้ก็มาเช้านะ ออกประมาณตีห้าสี่สิบออกจากบางซื่อไป มาถึงก็ราวๆตีห้า ซึ่ง ว่าจะลงไปถ่ายแล้วนะครับกลางคืนตื่นมาเห็นแล้วล่ะ แต่ว่าแหมง่วงจัด <laughs> สู้ไม่ไหว นอนต่อ เสียงเครื่องกั้นดังขึ้นรอแล้วนะ แล้วรถก็จะมาเลย จี อี เอ สี่ห้าห้าสาม เครื่องกั้นยังไม่ลงนะฮะ รถยังนูนเลย ยังวิ่งฝ่ากันฝักไฟ เป็นตู้จัดเฉพาะ เอ้ยนี่ได้ตู้โดยสาร มาตู้หนึ่ง <laughs> แปลกนะ ได้ตู้ชุมทางหาดใหญ่มา ตู้หนึ่งเจ็ดหนึ่งหรือเปล่าเนี่ย น่าจะตัดตู้เข้ามาหรือเปล่านะผ่านไปแล้วครับตอนนี้กำลังค่อยๆเลื้อยไป ก็เป็นทหารเรือผลัดสอง เดินทางเข้าประจำการแล้ว